นี่ละน้องเพิ่นว่า สัจธรรมจำเอาไว้อยู่ในใจ สัจธรรมจำเอาไว้อยู่ในใจอย่าได้เปลี่ยนผู้เขาเป็นนักเรียนเขาก็คงต้องหัวโอ้ยผู้เขาดอกคำสอน ถ้าเขาเกิดเป็นชาวพุทธ อย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นมันเสียใจเด้อแม่เด้อ ถ้าสิ่งทำให้ใน ให้เจอตรงโอ้ยคงที่ เรื่องนั้นมีอยู่เต็มบ้านบ่ในเรื่องนิทานเรื่องชาวบ้านนี่ละพอ จังแม่นสมหลายเอง สมกับคำเพิ่นมาคนบ่มีเงินทองของคนอื่นยังอยากได้เขาวางไว้กันลักเอา อยากเคยเห็นว่าน้องเจ้าอยู่ในข่าวทีวี และผู้นี้น่ามีสวนหัวยางเป็นเคยเห็นบ่ สังเวียนนาง ก็เคยเห็นมาแล้วแนวคนผู้คิดตัวยางละเองสั้นลงหัวเจ้าแก่ตายง่ายบ่เจ้า เห็นว่ามีผู้เอาใหญ่มองเก้าอยู่หมดนี้หัวบ่มีแขนขามายางเองนอเป็นได้ เที่ยวยับไปเมื่อละหน่อย คอนคอนดึง คอนคอนคน แม่นเจ้าเคยเห็นบ่ อุ้ยดังเขาละ แม่นเจ้าเคยเห็นบ่ นอ พอโสดแม่โสนบ้านซุ่มคอยกระดังการ ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อท่านใครเป็นจังกันบ่ดีดอกให้เศร้าสา มันบ่พาให้เฮารวยหอบบางช่วยที่ตายซ้ำ เราคนเกิดมาพอพ่อลอยบัดยามตายได้ยังแน่มาจังไดไปจังสันแต่เลื่อนล่างเพิ่นกะเผาดอกแม่เอ้ย ยามเฮาตาย บ่เห็นคือมาเป้าเอาหัวให้หน้าสวนม้วนสมบัติเงินทองแม่ลูกหลานเป็นคนใส่ ท่านเฮาดี เขาก็ทำนอบุญให้ก้าวไปได้แต่กิน ยามหาเขาให้พี่เทียน กระจุดเทียนนอถูกไปบัดยามแล้วความใส่ดิน อันความอยากของคนเฮา ก็หักมี เราบ่สิ้นที่ดินเพิ่นยังห่วงแหนเนาะ แล้วคุณแม่เอ๋ยเรื่องความอยากของคนเฮา ก็หากยังมาบ่ทิ้งที่ดินเพิ่นก็ห่วงแหนอยู่เดิม ยายเขาน้ำรวมบัดหาหัว น้องตาย แล้ว แล้วจึงของคนห่วงห้ามจะแต่ความอยากหยาบแยงของคนแพงขันอยากได้ให้นำซื้อใจซื้อตรง มองกันเง ลักแดงโง่ยงโค้งเที่ยวใหญ่โกงเที่ยวใหญ่โกงมาติดลักความคิดหวยมันคักบาปกรรมที่นำตอง ย่างขาอ้อยังแข็งจ้องนักที่ดินจะหลังกองน้ำเจ้าของเงินพ่อปัญหาเรื่องมาประจาน เอาไปเงินผู้ในบ้านหาคนถือคนผิด หัวลักแอนนั้นทำผิดบัดหากล้วยที่ตายซ้ำอย่าให้มันเป็นเรื่องน้ำลักแอนแค้นหัวยางขั้นไผ่เหตุกะควรยาง มันบ่ดีดอกนาง เห็นมาแล้วโอ้ย บ่แม่นหวงเห็นมาแล้ว บ่แม่นสอนเขาคนคน เอ้ยนาเด้อ วันนา ใหญ่ไปว่าเท่า ใหญ่มือละนิดมือละหน่อย มองขึ้นได้ข่าวว่าผม <laughs> บ้านลูกไก่ดอกว่า บ้านทั้งเฮาคือถือบ่มีดอกเนาะ อันนี้เพิ่นว่าหัวมีขาพะนะ อันพวกเพิ่นเอาเงินรางวัลมาให้ว่าหันเพิ่นว่า อันเลาะบ้านอู่บ้านแค้นให้ฟังเด้อพะนะ <laughs> เพิ่นอยากฟังมองเลาะบ้านอู่บ้านแค้นแล้วว่าเพิ่นก็เปลี่ยนแค้นแต่ตัวก็สิเลาะบ้านอู่บ้านแค้น เอาแค้นนี่ล่ะลูกแค้นนองนี่ว่าแม่นลำก่อนเด้อเอาแค้นนอง
เจ้าเล่าเจ้าดาวมันบนเดี๋ยวไปเสียเอาอายุ
ว่าสิไปแวะเล่น บ่ได้เล่นเพราะมันสิเข้ามาหาลูกก่อน
คันเลาะบ้านอู่บ้านแจ้งนี่เพิ่นว่ามันเป็นก่อนชื่อว่าก่อนชีวิตจริงของหมอลำสังเวียน ถ้าพัดเกิดมาก็เป็นจังสั้นละเป็นคือก่อนลำผ้าวานั่นล่ะ ชีวิตผู้ขาเกิดมาเป็นคนทุกข์คนยาก แม่กับพ่อเพิ่นพาย้ายบ้านใหม่ เอาฟังชีวิตจริงของหมอลำสังเวียนให้พี่น้องฟัง อันมองหมอลำอยู่นี่ก็แม่นบ้านอู่ ตำบลมหาชัย แต่แล้วมาลำอยู่นี่แม่นบ้านอู่
ได้กินน้ำเราไป
ฮะ
ได้กินน้ำเราไป
แต่กินอยู่ตัวพอพุ่นเพิ่นเอามาให้อยู่ <laughs> ก็เลยหมู่เพิ่นอยู่บ้านอู่เพิ่นก็อยากฟังก่อนเลาะบ้านอู่บ้านแซงให้ฟังแน่พะนะว่า โอ้ย โอ้ย น้อง ผู้สาวตกงาน ขอบคุณผู้สาวตกงาน เดี๋ยวนี้เพิ่นได้ทำงานตัวบน มันงานคนละงานเด้อปฏิว่าคอยเฮ็ดบ่เศร้าเด้อเวียกปฏิว่า อันงานแน่มึงกันนะ ท่านได้ทำไปอยู่ แล้วเพิ่นว่าบุญเอ้ย แล้วเพิ่นว่าบุญเอ้ยวาสนาอีนางหน่อยวาสนาอีนางหน่อยเลยได้เป็นกำบอยตั้งแต่น้อยขั้นจนยาง และชีวิตจริงของหมอลำสังเวียน ตั้งแต่น้อยจนใหญ่แพ้บ่ทัน ท่านได้หัวเอ้ยฟังที่เรา แม่นกูฟังเอ้ยที่เรา แม่นกูฟังเดี๋ยวยาย โอ้ยนา น้องเอ้ย แล้วคุณแม่เอ้ยเปิดตำนานประวัติเขา ประวัติเก่านำมาเขียนชีวิตจริงของหมอลำสังเวียนท่านผู้ฟังบ่ทันหูมาฟังดูเด้อท่านมันน้ำโดนที่บอกเรา ฉันหมอลำสังเวียนเป็นลูกสาวพญายเท่ายายแม่อีนาง ละแต่ก่อนเคยอยู่ข้างภูมิกำเนิดคือร้อยเอ็ดบ้านป่ายังให้ฉันเมาเบิ่งแม่ฉันขันบางเวียนพี่น้องฟังว่าจนหายบ่มีใครเอ่ย ยที่เหลียวซอง น้ำตาลังไหลนองมองหาไผเบิดแท้ แม่ยายแม่ได้นั่งเงา ละส่วนละอีพ่อเข้าบ้านหนองใหญ่อยู่ติดกันทางเสื้อสายวงพันคือนาฉันเฮ็ดก้อยส่วนเฮ็ดหน้าสวนก็จนหายลูกเจ็ดคนคนลำบากอยากกินแกงอ่อมต้มยามตุ่มบ่มีหา ละผู้บางคนละว่าอีพ่อไข่บ้าหายิ่งนกยิ่งหนูมาเลี้ยงดูบุตรตาเขาอยู่หน้าบ่พอมุมผู้บางคนก็สมคืนมันเหลือคืนพอเผาบ่ได้ นั่ง อีแม่แล่น้ำตาลัง พี่น้องจังลูกกำพากันมาให้ก็บ่ไหล และอยู่ต่อมาปีคศ2501พ่อแม่ฉันก็จังพาลูกย้ายขึ้นมาอยู่เมืองสมเด็จกาฬสินธุ์เห็นหน้าตั้งแต่ฉันก็ยังน้อยน้ำตาพังก็ไหลย้อยเหลียวทางโอ้ยขึ้นบ้านเก่า มาซื้อดงซื้อเราขุดขอเราคนหากไม่ ละมาซื้อดงซื้อเราขุดขอเราคนหากไม่ก็พอได้ละเหตุนาง ลาเขาแต่กี้นั่นมาใหญ่บ้านใหม่บ่มีหยังนะฉันก็ยังกินนมพ่อแม่จูเก่า มอละตุนมาต้องขอบเงินทองแม่บอกว่า นางก็ยังเป็นตาเขาว่ามีที่จะพอใจบ้านผู้เพิ่นรวย นับว่าถูกแลนทั่วแม่พอเราเก่งทางหากินเรื่องมีสินบอก